รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ทาร์เก็ตมีเดียกรุ๊ป ร่วมกับ เสนอ Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย ใหม่ Isuzu D-Max 2.2 DDI Max Force พลังใหม่ กำหนดโลก AutoJamThailand.com Meeting View Resort at เขาใหญ่ Mazda
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะกลับมาพบกับโมสกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ Auto Jam Holiday ในช่วงวันหยุดพิเศษแบบนี้นะคะ ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยโมสมีเรื่องราวที่น่าสนใจและน่าตื่นเต้นมาฝากคุณผู้ชมเยอะมากเลย แต่ก่อนอื่นหมดเลยเราไปอัปเดตวงการข่าวสารยานยนต์กันก่อนกับช่วง News Jam ค่ะ
Suzuki Carry ตอบรับมาตรการรัฐโครงการ กระบะพี่มีคลังค้ำ เปิดรับคำขอตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน ถึง 30 ธันวาคม 2568 โดยในช่วงเวลาของการดำเนินมาตรการนี้ Suzuki ได้ร่วมกับพันธมิตรทางสถาบันการเงิน ในการสนับสนุนให้กลุ่มลูกค้า SME และผู้ประกอบการรายย่อย สามารถเป็นเจ้าของรถกระบะอเนกประสงค์ Suzuki Carry เพื่อนำไปใช้ในการประกอบธุรกิจได้ง่ายยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมอบข้อเสนอพิเศษ ส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่ง มูลค่ารวมสูงสุด 20,000 บาท พิเศษมากยิ่งขึ้นสำหรับลูกค้าองค์กรธุรกิจและเกษตรกรขึ้นทะเบียน รับส่วนลดเพิ่มสูงสุดอีก 15,000 บาท หรือเลือกรับดอกเบี้ยพิเศษเริ่ม 1.99% นาน 60 เดือน หรือรับข้อเสนอผ่อนเริ่มต้นวันละ 222 บาท และฟรีประกันภัยชั้น 1 ปีแรก ผู้ที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดแคมเปญพิเศษได้ที่โชว์รูมซูซูกิครอบคลุมทั่วประเทศกว่า 90 แห่ง โตโยต้ามอบโอกาสทางการศึกษา ภายใต้โครงการ โตโยต้า Giving ขับเคลื่อนไทยให้ยั่งยืน สนับสนุนทุนการศึกษาแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ประจำปีการศึกษา 2567 โดยมุ่งเสริมสร้างโอกาสในการเรียนรู้ และพัฒนาศักยภาพของนักศึกษาที่มีผลการเรียนดี ความประพฤติดี แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ในปีนี้มีนักศึกษาเข้ารับทุนจำนวน 12 ทุน รวมเป็นมูลค่า 960,000 บาท โตโยต้ายังคงมุ่งมั่นสานต่อเจตนารมณ์ภายใต้โครงการ Toyota Giving ขับเคลื่อนไทยให้ยั่งยืน เพราะเราเชื่อว่าการศึกษาคือพันธกิจสำคัญในการช่วยพัฒนาสังคมและเศรษฐกิจของประเทศ
คุณผู้ชมคะอีซูซุเนี่ยเขาจัดกิจกรรมที่น่าสนใจให้กับน้องๆเยาวชนค่ะกับการประกวดวาดภาพดิจิทัลในโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์รอบชิงชนะเลิศซึ่งจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
บริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลส์จำกัด ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เดินหน้าสนับสนุนเยาวชนรุ่นใหม่ ในการจุดประกายความคิดสร้างสรรค์ ผลงานภาพวาดดิจิทัล โครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ ประจำปี 2567 รอบชิงชนะเลิศ ชิงทุนการศึกษารวมกว่า 500,000 บาท ในปีนี้มีน้องๆส่งผลงานเข้าร่วมประกวดถึง 531 ผลงาน โดยมีผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศจำนวน 20 คน การแข่งขันแบ่งออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น และระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย คัดเลือกโดยคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ โดยการประกวดรอบชิงชนะเลิศ เป็นการวาดภาพในเวลา 3 ชั่วโมง ในหัวข้อที่กำหนดขึ้นใหม่ ซึ่งในปีนี้ อีซูซุได้ประกาศหัวข้อ ไทยช่วยไทย ก้าวไปด้วยกัน
เรียนถามท่านประธานนะคะว่าสำหรับหัวข้อในรอบชิงชนะเลิศนี้คืออะไรคะ
はい、今回のですね、Youth Relationship Project はですね、テーマをですね、Thai Helps Thai Move Forward Together ということで、タイのですね、産業の発展、それがその商品とサービスの両面でですね、とても大切だということを、プロモートすることを目的としたテーマにしています。で、産業はですね、経済だけではなくて、タイの人々のですね、生活と、それと、社会の発展のためにも、とても大事なものになっておりまして、それが発展することによって、タイの人々がですね、幸せ、もうそれと、あと皆さんの技術、そういったもののですね、習得にも貢献することによって、ますますですね、タイのビジネスが繁栄していくと、そういうことを目指してですね、タイが進んでいっていただきたいという思いを込めて、今回のテーマを設定をいたしました。
ท่านประธานตอบว่าหัวข้อรอบชิงชนะเลิศของโครงการอีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ในปีนี้คือ ไทยช่วยไทยก้าวไปด้วยกัน โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสนับสนุนอุตสาหกรรมในประเทศไทย ทั้งด้านผลิตภัณฑ์และบริการ เพราะนอกจากจะเป็นการเสริมสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจแล้ว อุตสาหกรรมในประเทศไทยยังก่อให้เกิดการจ้างงาน และความเจริญรุ่งเรืองของสังคมไทยในระยะยาวด้วย อีกทั้งยังช่วยเพิ่มพูนความรู้ทักษะ ความเชี่ยวชาญ ของคนไทยทำให้สามารถพัฒนาตนเองทำให้ธุรกิจเติบโตไปได้ในตลาดที่มีการแข่งขันสูงต่อไปในอนาคตด้วยค่ะ
โดยผลการแข่งขันในรอบชิงชนะเลิศมีดังนี้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น รางวัลชนะเลิศได้แก่ เด็กหญิงกันตาณลำพูน โรงเรียนเลินสาธิตพัฒนา จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้รับทุนการศึกษา 50,000 บาท พร้อมโล่ประกาศกิตติคุณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศได้แก่ นางสาวชยาดา อุทัยทัน โรงเรียนสาธิต มสว ประสานมิตร ฝ่ายมัธยม จังหวัดกรุงเทพมหานคร ได้รับทุนการศึกษา 50,000 บาท พร้อมโล่ประกาศเกียรติคุณ ทั้งนี้สามารถติดตามประกาศรางวัลในโครงการ อีซูซุเยาวชนสัมพันธ์ ประจำปี 2567 ได้ทาง www.isuzuyoutrelation.com
โอ้โห น้องๆ เยาวชนนี่เก่งกันมากๆ เลยนะคะ ยังไงแสดงความยินดีกับน้องๆ ที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวช่วงหน้าโมสพาคุณผู้ชมไปชมรถคลาสสิกกัน เดี๋ยวกลับมาติดตามค่ะ แล้วทำไมถึงต้องเป็นรถคลาสสิก รถโบราณ
ผมว่ารูปทรงมันมีเสน่ห์มากกว่าเหมือนรถรุ่นใหม่มันก็จะ ดีไซน์แบบหนึ่งแต่ว่าเขาเรียกว่า
ค่ะ
Art Deco อะครับ
ค่ะ
รถมันยังมีแบบมีเอวมีโค้งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เราก็เลยชอบส่วนเว้าส่วนโค้งของ
อ๋อ
รถเก่าครับ
Auto Jam Holiday.